DSI ประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีนอมินี ประชุมติดตามคดีมีนัดหมาย 2 กิจการร่วมค้า ตรวจสอบเอกสารไซต์ดังกล่าวในการก่อสร้างสตง.ในวันจันทร์นี้ ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเชิญผู้แทนจากกรมโยธาธิการและผังเมืองหารือเกี่ยวกับประเด็นแบบอาคารโดยมีพันตำรวจโทอมรหงสีทองผู้อำนวยการกองคดีความรับผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยของรัฐและพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะรองหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนและฝั่งเลขานุการคดีร่วมประชุมหารือ โดยการประชุมในครั้งนี้ได้มีการรายงานเกี่ยวกับการอายัดเอกสารที่ไซต์งานก่อสร้างไว้เพื่อตรวจสอบจำนวนทั้งหมด 24 จุดไปก่อนหน้านี้ ได้มอบหมายให้ทางพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการในการประสานงานกิจการร่วมค้าทั้งสองทำหน้าที่ก่อสร้างและทำหน้าที่ควบคุมงานส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมในการตรวจสอบและส่งมอบเอกสารที่จำเป็นจะต้องใช้ในการสืบสวนสอบสวนในวันจันทร์ที่ 28 เมษายนนี้ ไซต์งานบริเวณอาคารจอดรถโดยที่คณะที่เข้าตรวจสอบเป็นการบูรณาการหลายหน่วยประกอบด้วยกรมสอบสวนคดีพิเศษพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและผังเมืองรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยแบ่งหน้าที่เป็น4ชุด โดยที่คณะที่เข้าร่วมการตรวจสอบเป็นการบูรณาการหลายฝ่าย ซึ่งจะเร่งรัดดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อคืนพื้นที่ให้กับกรุงเทพมหานครในการดำเนินการรื้อถอนต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน